นะคะ ที่โจทย์มักจะหลอกบ่อยๆ แล้วเราก็มักจะหลงกล นะคะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่เนี่ยถึงจะไม่คิดก็ผิด ถึงคิดก็ผิดนะคะ ดังนั้น โจทย์ข้อที่ 27 จึงตอบกอไก่ถูกและขอไข่ผิดตรงกับ choice ข้อที่ 2 ค่ะ นะคะ ถ้าจะให้สรุปข้อนี้ก็คือน้องๆจะต้อง ทราบเรื่องของสมการเส้นตรงนะคะ y เท่ากับ mx บวก c m คือความชันและ c คือจุดตัดแกน y นะคะ แล้วก็ ใช้ใน ทำนาย x จาก ทำนาย y จากการที่เราทราบค่า x นะคะ ข้อความกอไก่ถูกต้อง แล้วก็ใช้ y 1กับ y 2นะคะ แล้วก็เอา y 2มาลบ y 1เพื่อที่จะหาส่วนต่าง นะคะ แล้วก็แทนค่าส่วนต่างของ x เป็น 10 เพราะโจทย์บอกมานะคะ เราก็จะได้ว่าส่วนต่างของ y 2ลบ y 1เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.2 ตรงกับ choice ข้อกอไก่จึงถูกต้อง สำหรับ choice ข้อขอไข่เนี่ยมันผิดเพราะว่าเราไม่สามารถทำนายค่า x จากค่า y ที่รู้ได้นะคะ และไม่แต่เราสามารถทำนายค่า y จากค่า x ได้เท่านั้นเอง โอเคนะคะสำหรับข้อนี้ก็ผ่านไป ข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องๆเจออีกรอบหนึ่งต้องถูกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วสำหรับข้อสอบ Entrance ตุลาคมปี 2544 นะคะ เป็นข้อสอบปรนัยข้อที่ 28 นะคะ โจทย์ถามว่า พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ ระหว่าง z เท่ากับลบ 1.2 ถึง z เท่ากับ 0 เท่ากับ 0.3849 คะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีการแจกแจงปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิต และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 50 คะแนน และ 10 คะแนนตามลำดับ ถ้านายคำนวณสอบได้ตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์เท่ากับ 88.49 แล้วนายคำนวณสอบได้คะแนนเท่าใดต่อไปนี้ค่ะ Choice ข้อที่ 1 58 คะแนน ข้อที่ 2 60 คะแนน ข้อที่ 3 62 คะแนน และข้อที่ 4 65 คะแนนค่ะ เป็นไงคะโจทย์ข้อนี้อ่านโจทย์มาปุ๊บ อยู่ในเรื่องของสถิติเลย สถิติท้ายบทเลยนะคะ ข้อสอบปีนี้จบด้วยสถิติ นะคะ โอเค เรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลย เขาให้อะไรบ้าง โจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง บอกว่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติระหว่าง z เท่ากับลบ 1.2 ถึง z เท่ากับ 0 มีค่าเท่ากับ 0.3849 นะคะ อ่ะ เริ่ม ข้อนี้เนี่ยนะคะ อย่าลืมว่าโจทย์เขาให้เรามาในเรื่องของเส้นโค้งปกติ อันนี้ก็สำคัญ เดี๋ยวพี่จะอธิบายเรื่องโค้งปกติเพิ่มขึ้นให้อีกนะคะ หลังจากจบข้อนี้นะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำข้อนี้ก่อน พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกตินะคะ ระหว่าง z เท่ากับลบ 1.2 ถึง z เท่ากับ 0 เนี่ยนะคะ มีค่าเท่ากับ 0.3849 โอเค พี่ก็วาดเลยเส้นโค้งปกตินะคะ เริ่มจากมีอะไรคะ ฐานมาก่อน นะคะ และ z เท่ากับ 0 คือตรงกลาง z เท่ากับลบ 1.2 มาทางซ้ายมือนะคะ ข้างล่างเนี่ยคือแกน z นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาให้พื้นที่สีเหลืองตรงนี้มา โจทย์ให้นะคะ ว่าพื้นที่สีเหลืองตรงนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 0.3849 เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะคะ พี่สามารถบอกต่อไปได้ว่า เพราะฉะนั้น พื้นที่ระหว่าง z เท่ากับ 1 z เท่ากับ 0 นะคะ ถึง z เท่ากับ 1.2 เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ 0.3849 เช่นเดียวกัน นั่นคือ 1.2 มันสมมาตรไง เพราะมันเป็นเส้นโค้งปกติ นะคะ นั่นก็คือพี่สามารถบอกได้ว่าพื้นที่ที่พี่แรงเงาสีเขียวตรงเนี้ย ก็มีค่าเท่ากับ 0.3849 ค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้ ต่อมาโจทย์บอกอะไรเราอีกคะ ตรงนี้ใช้ไปแล้ว ขีดคั่นไว้เพราะว่าโจทย์เรื่องสถิติจะยาวนะคะ คะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีการแจกแจงปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิต และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 50 คะแนนและ 10 คะแนนตามลำดับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar นะคะ มีค่าเท่ากับ 50 คะแนน และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือใช้อักษรย่อว่า SD นั่นเอง SD ก็มีค่าเท่ากับ 10 คะแนน นี่คือโจทย์กำหนดให้ นะคะ ตรงนี้ใช้ไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าในคำนวณเนี่ยสอบได้ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์เท่ากับ 88.49 อ่ะ เปอร์เซนไทล์เท่ากับ 88.49 คำว่าเปอร์เซนไทล์เท่ากับ 88.49 เนี่ยค่ะน้องๆ ตรงนี้เนี่ย นะคะทำให้เรา ทราบว่า พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ ของเปอร์เซนไทล์ 88.49 คืออะไรคะ จะมีค่าเท่ากับ 0.8849 นั่นเอง นี่คือพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติของเปอร์เซนไทล์ 88.49 นะคะ ซึ่งจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ย 0.8849 มีค่าเท่ากับ 0.5 บวกกับ 0.3849 เห็นอะไรไหมคะ 0.5 กับ 0.3849 เรื่องของเส้นโค้งปกติเนี่ย สมบัติของเส้นโค้งปกติ ข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า เส้นโค้งเนี่ยนะคะ จะลากตั้งฉากกับแกน เส้นโค้งที่ลากตั้งฉากกับแกนนอนณจุดที่เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือตรงกลางเนี่ยจะเป็นแกนสมมาตรค่ะและแกนสมมาตรแบ่งพื้นที่ใต้เส้นปกตินั้นออกเป็น2ส่วนเท่ากัน และพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติแทนจำนวนความหนาแน่นของข้อมูลซึ่งจะมีค่าเท่ากับ1เสมอ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใต้เส้นทั้งหมดเนี่ยมีค่าเท่ากับ1เส้นนี้แบ่งครึ่งเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ปากกาลากไปฝั่งซ้ายมือทั้งหมดจึงสามารถบอกได้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 0.5 นั่นเอง สำหรับในคำนวณนี้พี่วาดให้ใหม่ก็ได้ นะคะ ก็คือจะมี ตรงกลาง เป็นค่า z ค่ามาตรฐานนั่นเอง นะคะ ตรงกลางเนี่ย มันจะแบ่งครึ่งนะคะทำให้ฝั่งนี้มีค่าเท่ากับ 0.5 และ 0.3849 0.3849 คืออะไรคะ คือพื้นที่ตั้งแต่ z เท่ากับ 0 ถึง z เท่ากับ 1.2 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น พี่ก็ กำหนดมา อันนี้เป็น 0 อันนี้เป็น 1.2 นะคะ ตรงนี้เป็น 0.3849 เพราะฉะนั้น จากการที่นายคำนวณเนี่ยสอบได้ในตำแหน่งเปอร์เซนไทล์เท่ากับ 0.8 เท่ากับ 88.49 นะคะ พี่จึงสามารถบอกได้ว่าค่ามาตรฐานของคะแนนสอบของนายคำนวณนั้นมีค่าเท่ากับ 1.2 นั่นเอง นะคะ นะคะหรือค่า z มีค่าเท่ากับ 1.2 นะคะจะทำให้พื้นที่ใต้กราฟนี้มีค่าเท่ากับ 0.8849 เพราะฉะนั้น ค่ามาตรฐานคืออะไรคะน้องๆ บางคนอาจจะลืม ค่ามาตรฐาน z เนี่ย ก็คือตัวเลข ที่แสดงว่า ข้อมูลตัวนั้น ต่างจาก x bar เป็นกี่เท่าของ SD ค่ะ นี่คือค่ามาตรฐาน z เพราะฉะนั้นเราจึงมีสูตร อยู่ว่า z เนี่ย การหาค่า z นะคะ จะมีค่าเท่ากับ xi คือข้อมูลตัวนั้น ใช่ไหมคะ ต่างจาก x bar ก็ลบด้วย x bar เป็นกี่เท่าของ sd ก็หารด้วย sd นั่นเอง นะคะ นี่คือสูตรของค่ามาตรฐาน z เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ค่ะ เราก็แทนค่าที่เราหาได้ลงมาในสูตรนี้เลย จาก z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วนด้วย sd นะคะ xi มีค่าเท่าไหร่เราไม่รู้ เราต้องการ z เรารู้แล้วว่าคือ 1.2 x bar ล่ะ x bar x bar สำหรับ อันนี้เนี่ย x bar เนี่ยนะคะ จาก การแจกแจงปกติที่โจทย์เขาบอกว่าเป็นเส้นโค้งปกติทำให้เรารู้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐาน และค่าฐานนิยมนั้นจะมีค่าเท่ากันค่ะ และจะอยู่ณจุดที่เส้นตรงที่ลากผ่านจุด โค้งสุดของเส้นโค้งนั้นตั้งฉากกับแกนนอนก็คืออยู่ตรงกลาง นะคะ และโจทย์ข้อนี้ที่โจทย์เขากำหนดมาให้ว่า x bar เป็น 50 ค่ะ และ SD ล่ะ SD ก็โจทย์กำหนดมาให้แล้วก็คือ 10 คะแนน นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถหา xi ได้ โดย xi ลบ 50 เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 1.2 คูณกับ 10 นะคะ เพราะฉะนั้น xi จะมีค่าเท่ากับ 50 บวกกับ 12 นั่นคือ xi ข้อนี้มีค่าเท่ากับ 62 ค่ะ และ xi แทนอะไรอะ xi ก็คือคะแนน สอบของนายคำนวณนั่นเองนะคะ นั่นคือจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถทราบว่า นายคำนวณสอบได้คะแนนเท่ากับ 62 คะแนนค่ะ ตอบ choice ข้อที่ 3 ถูกต้องนะคะ 62 คะแนนนั่นเอง สำหรับ ข้อนี้เนี่ยนะคะ สรุปวิธีการทำก่อน สรุปวิธีการทำข้อนี้ก็คือเริ่มจากน้องๆอ่านโจทย์ โจทย์เขาให้เรามาว่าพื้นที่ระหว่าง z เท่ากับลบ 1.2 ถึง z เท่ากับ 0 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.3849 ใช่ไหมคะ เราก็เอามาวิเคราะห์สิ เนี่ย นะคะ z เท่ากับลบ 1.2 ถึง 0 เท่ากับ 0.3849 เราก็สามารถเอามาวิเคราะห์ได้ว่า เพราะฉะนั้นพื้นที่ระหว่าง z เท่ากับ 0 ถึง z เท่ากับ 1.2 มันก็จะมีค่าเท่ากับ 0.3849 เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นเส้นโค้งปกติ เส้นโค้งปกติจะมีความสมมาตรนะคะ เส้นตรงกลางจะเป็นจุดแบ่งความสมมาตรนั่นเอง ทีนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้เนี่ย 0.3849 เราก็มาดูโจทย์ต่อ โจทย์บอกว่าของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง โจทย์ให้หาอะไรคะ โจทย์เขาให้เปอร์เซนไทล์ของนายคำนวณมา ว่าเปอร์เซนไทล์เท่ากับ 88.49 นะคะ และพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติเนี่ย ที่เป็น 0.8849 ก็จะเป็น 0.5 บวกกับ 0.3849 นั่นก็คือเราจะต้องรู้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นได้ค่ามาตรฐานของคะแนนสอบของนายคำนวณออกมานะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับ 1.2 แล้ว และค่ามาตรฐานคืออะไร ค่ามาตรฐานก็คือตัวเลขที่แสดงว่าข้อมูลนั้น ต่างจาก x bar เป็นกี่เท่าของ SD นะคะ ก็ตรงตามสูตร z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วนด้วย SD นะคะ ทีนี้เรารู้ข้อมูลทุกตัวแล้วเราก็หา xi ได้ โดยที่ xi ออกมาแล้วคำนวณออกมาจะมีค่าเท่ากับ 62 นะคะ โอเคนะ สรุปวิธีการทำของข้อนี้ ต่อมาค่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยก็จะมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของสมบัติของเส้นโค้งปกติ สมบัติของเส้นโค้งปกติข้อที่ 1 เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะหรือ x bar ค่ามัธยฐานหรือ median และค่าฐานนิยมหรือ mode นะคะ3ค่านี้จะมีค่าเท่ากัน และจะอยู่ณจุดที่เส้นตรงลากผ่านจุดโค้งสุด และของเส้นโค้งนั้นตั้งฉากกับแกนนอน นั่นก็คือ สมมุติให้อันนี้เป็นฐานนะคะ และนี้เป็นเส้นโค้งปกติ x bar met mode x bar mean mode เนี่ย ก็จะอยู่ตรงเส้นสีแดง x bar mean mode จะอยู่ที่เดียวกัน นะคะ ต่อมาข้อที่2 สมบัติข้อที่2 เขาบอกว่าเส้นที่ลากตั้งฉากกับแกนนอนณจุดที่เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะเป็นแกนสมมาตร และแบ่งพื้นที่ใต้เส้นปกติออกเป็น2ส่วนเท่ากัน นะคะ ก็คือเส้นที่ลากผ่าน จุด ที่เป็น x bar เนี่ย ก็คือเส้นสีแดงนั่นแหละนะคะ จะ เป็นแกนสมมาตร และแบ่งพื้นที่ใต้เส้นปกติ ออกเป็น2ส่วนเท่ากัน นั่นคืออะไรคะ นั่นคือ บริเวณฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมี 0.5 พื้นที่เท่ากับ 0.5 และฝั่งขวามือก็คือมีพื้นที่เท่ากับ 0.5 นั่นเองนะคะ นี่คือข้อ 2 ต่อมาข้อที่ 3 สมบัติเพิ่มเติมนะคะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าเมื่อลากปลายเส้นโค้งปกติทั้งสองข้างให้ห่างจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตออกไป นะคะ เส้นโค้งจะเข้าใกล้แกนนอน แต่จะไม่ตัดแกนนอน ส่วนที่เป็นปลายๆเนี่ย จะเข้าใกล้แกนนอน นะคะ และข้อที่ 4 เขาบอกว่าพื้นที่ใต้โค้งปกติแทนจำนวนความหนาแน่นของข้อมูลค่ะ และจะมีค่า เท่ากับ 1 เสมอ นะคะ นี่ก็คือ สมบัติเพิ่มเติมของเส้นโค้งปกติ ถ้าโจทย์พูดว่า อย่างข้อนี้เนี่ย นะคะ โจทย์ก็บอกว่า พื้นที่ใต้คะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีการแจกแจงปกติ การแจกแจงปกติ เพราะฉะนั้นให้นึกถึงเส้นโค้งปกติ และนึกถึงสมบัติเพิ่มเติม 4 ข้อนี้ไว้เลยนะคะ อย่างเช่นอย่างโจทย์ข้อนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยข้อที่ 28 ข้อเดียวใช้สมบัติข้อไหนบ้างอะ ใช้ข้อที่ 1 ไหม อาจจะไม่ต้องใช้ ข้อที่ 2 ล่ะ ข้อนี้เนี่ยใช้ ก็คือฝั่งซ้ายมือเป็น 0.5 ไงใช่ไหมคะ แบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ส่วนเท่ากัน ข้อที่ 3 ล่ะ ส่วนปลายเข้าใกล้แกนนอนแต่ไม่สัมผัสแกนนอน ข้อนี้อาจจะไม่ต้องใช้ และข้อที่ 4 พื้นที่ใต้โค้งปกติแทนความหนาแน่นและมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ข้อนี้ก็ใช้ เห็นไหมคะว่าใช้ไปแล้วตั้ง 2 ข้อ เพราะฉะนั้น สมบัติเพิ่มเติม 4 ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น้องๆจะต้องจำให้ได้เลย นะคะ ก็พี่ก็ผ่านไปนะคะสำหรับข้อสอบข้อที่ 28 นะคะ และก็เป็นข้อสุดท้ายของข้อสอบ Entrance ตุลาปี 44 นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้น้องๆฝึกทำโจทย์ให้มากๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ